สวัสดีค่ะทุกคนเราจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เราโดนมิจฉาชีพหลอกเสียเงิน120,000เรื่องมันมีอยู่ว่าวันที่ 21 นะคะ เมษายน 2568 ที่ผ่านมา เราไปเจอเพจรับซื้อภาพถ่ายอยู่ใน Facebook นะคะเขาก็เหมือนว่ารับซื้อภาพถ่ายจากภาพมือถือของเรา เราก็ไปเม้นรูปแมวที่บ้านเพิ่งแมวคลอดลูก ก็เลยเม้นไปแล้วเขาก็ทัก Messenger กลับมานะคะ บอกว่าเออสนใจขายภาพไหมแล้วเขาก็เหมือนว่าให้เราส่งรูปไปแล้วเขาก็เลือกประมาณว่าเออรูปนี้นะคะ ประกันรูปภาพให้ 40 บาทแล้วก็เออเขาก็ขอเลขบัญชีอะไรเงี้ยมันก็ได้จริงนะคะ 40 บาทนั้นแล้วเขาก็ประมาณว่าสนใจขายรูปภาพอีกไหมรูปอะไรก็ขายได้ส่งเข้ามาคัดได้เลย เราก็เลยแบบเอออ่ะไม่ได้เสียอะไรเขาก็เลยให้เรา add ไลน์พอ add ไลน์ไปเขาก็เหมือนพูดคุยเออสนใจขายรูปภาพไหมลองส่งเข้ามาประเมินได้นะ เราก็ส่งไปอีก5รูปเขาก็เลือกมา1รูปแล้วก็บอกว่ารูปนี้ได้ 30 บาท แต่ตอนแรกคือเขาโอนเข้าบัญชี หลังจากนี้เขาจะให้เป็นเงินดิจิตอลนะคะพอได้ 30 บาทเขาก็บอกว่าสนใจกดไลค์รูปภาพไหนได้รูปละ 10 บาทเราก็เออทำมันไม่ได้อะไรเหมือนว่าตอนนั้นว่างด้วย แล้วก็กดไลค์ไปผ่านไปวันนั้นได้ประมาณ120 บาท แล้วครั้งต่อไปมันก็ให้เราถอนนะคะ คือเขาบังคับให้ถอนเลยแบบเหมือนจะยืนยันว่าเอออันนี้ได้เงินจริงนะเราก็ถอนแล้วต่อมาวันที่ 22 ก็เริ่มงานด้วยการกดไลค์รูปภาพ มาวันนี้มันจะมีแบบเหมือนพอให้เรากดไลค์รูปภาพไปสักประมาณสัก3ครั้ง มันก็จะมาเสนอว่ารอบนี้มีกิจกรรมพิเศษนะคะเหมือนว่าเป็นการอัปเกรด VIP ด้วย คือจากกดไลค์รูปภาพถ้าร่วมลงทุนครั้งนี้กดไลค์รูปภาพจาก10 บาทก็จะเพิ่มเป็น20 บาท วันนี้เราก็ได้ถอนนะคะเหมือนว่ามันบังคับให้ถอนเนาะเหมือนเราสะสมได้เป็นร้อยมันก็ให้ถอนอย่างเงี้ยค่ะเหมือนว่าเออได้เงินจริง แล้วทีนี้ มันแผนร่วมลงทุนครั้งแรก102 บาท102 บาทเราก็เออเมื่อวานก็ได้เงินจากมันแล้วก็เลยแบบว่าไม่ได้เสียดายเงินตรงนี้เพราะว่าเงินมันก็เป็นเงินมันเนาะแล้วก็เหมือนโอนเข้าไปมันก็ให้เรา add ไลน์อีกคนนึงบอกว่าเป็นโค้ชไปทำกิจกรรมตามโค้ชนะคะบอกว่ารับงาน102 บาทมา แล้วทีนี้เราก็ทำตามที่เขาบอกทุกอย่างเลยนะ เหมือนไปเทรดหุ้นเข้าไปก็ไปเทรดหุ้นไปจิ้มตรงนี้ในราคาเท่านี้รอ120 วิโน่นนี่นั่นเราก็ทำเสร็จ ยอดเงินก็เข้ามาเป็นเงินดิจิตอลลงทุน102 บาทค่าตอบแทนได้กลับมา180 บาท คือต่อมาเราก็เหมือนว่าเสร็จภารกิจเอาไม่ยากใช่ไหมคะก็กลับไปหาโค้ชคนแรกที่เรา add ไลน์มา พอกลับมาเขาก็ให้เรากดไลค์รูปภาพต่อ ครั้งนี้ก็บวกจาก10 บาทเป็น20 บาท แล้วครั้งต่อไปมันก็มาเสนอแผนงานที่2เหมือนว่าอัปเกรด VIP ขั้น2นะคะ ครั้งนี้จะเป็นยอดเงิน497 บาท ไอเราก็วันแรกก็ได้120 120บวก125บวก190คือเงินที่เราได้จากมันอะเกิน500แล้วเราก็เลยคิดว่าเออลองอีกสักหน่อยเอาเงินมันนี่แหละลงก็โอนไป497 บาท มันก็ให้ add ไลน์ไปอีกคนนึงแบบเป็นโค้ช กิจกรรมนี้นะคะจะมีเพื่อนร่วมเหมือนว่าครั้งแรกเราเล่นกับโค้ชแค่คนเดียวครั้งที่2เนี่ยเหมือนว่ามีเพื่อนร่วมทีมมาเล่นด้วยคนอื่นดึงเข้ามาเหมือนมีคนเล่น4คน คนเล่น4คนมีเราแล้วก็สมาชิกแล้วก็โค้ชรวมเป็น5ในแชทไลน์นั้น แผนงานจะส่งมาวิธีทำจะเป็นตัวหนังสือทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอะไรทั้งสิ้นคือเป็นพิมพ์เป็นตัวหนังสือทั้งหมดแล้วก็อ่าน ตอนนั้นคือนั่งรถไปด้วยไปทำธุระที่มหาสารคามนะคะ ก็เลยแบบว่าทั้งดู GPS ดูทางแล้วก็เล่นด้วย เหมือนจะไม่มีสติสักเท่าไหร่ก็อันนี้คือยอมรับเลย แต่ก็อยากเล่นแล้วก็เล่นเล่นครั้งแรกคือเราก็ เหมือนอ่านผ่านๆมันก็บอกว่า1แผนคำสั่งซื้อ2คำร่วมลงทุนเป็นการแบบว่าเล่นครั้งแรกเทรดครั้งแรกยอด497บาท แล้วมันจะมีแผนร่วมลงทุนอีก2ครั้ง มันก็เราทำเสร็จเราก็ไม่รู้ว่าแผนร่วมลงทุนนี้ใช้เงินมันก็ตึ้งขึ้นมา เป็นยอดให้เราเลือก 1,988 กับ 2,000 กว่าบาท เราก็เลยแบบ แรกๆก็เอ๊ะนะแล้วก็ไม่ยอมเล่นก็บอกแต่ว่าไม่มีเงินไม่มีคืน มันก็บังคับนะคะ เหมือนว่ากดดันให้เราไปหายอดมาปิดถ้าเราทำไม่เสร็จยอดก็ถอนไม่ได้นู่นนี่นั่น แล้วอีนี่ก็โอนค่ะ โอนยอด 1,988 ไป พอทำเสร็จปุ๊บ มีมาอีกตึ้งรอบนี้ 10,668 บาท เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย ยอดน้อยๆมีแต่บอกว่ามีไม่มี แต่พอยอดเยอะๆอีนี่อยากตกงานโอนไปค่ะ แล้วพอโอนไปคือคำสั่งซื้อที่1ที่2มันทำเหมือนกัน นั่นแหละค่ะเราก็โอนไปครั้งที่1ครั้งที่2มันทำเหมือนกันกดเหมือนกันที่เหมือนกัน พอยอด 10,000 ครั้งที่3มันเปลี่ยนตัวเลขภาษาอังกฤษค่ะ อันนี้ทำให้เราเกิดความสับสน หรือพอเราดูไม่ดีเอง นั่นแหละ มันก็เลยทำผิด พอทำผิดมันก็แจ้งบอกว่าเนี่ยเราทำผิดนะ ต้องมีการซ่อมโดยการทักไปหาไลน์บริษัท แล้วก็ค่อยกลับมา เราก็ทักไปหาไลน์บริษัทแจ้งไปว่าสั่งซื้อผิดนู่นนี่นั่นไลน์บริษัทก็เลยตอบกลับมาว่าคุณจะต้องซ่อมเป็นยอดเงิน 10,668 บาทเนี่ย3คำสั่งซื้อ เราก็เข้าใจว่า 10,000 เนี่ยซื้ออีก3ครั้งก็จะเป็น 10,000 10,000 10,000 เป็น 30,000 มันก็บอกว่าโอนมาครั้งเดียวได้เลยนะคะ 32,000 ยอดรวมๆเนาะ 32,004 บาท เราก็นึกว่าไอ้ 32,004 บาทครั้งเดียวแล้วจบ แล้วเหมือนจะเป็นการแก้แล้วก็ถอนได้เลย แล้วทีนี้โอนไปปุ๊บ แต่กลายเป็นว่ามันต้องพอเราโอนไปเสร็จปุ๊บเนาะเราก็อยากจบงาน พอเทรดครั้งนั้นปุ๊บ มันบอกว่าต้องเป็นคำสั่งซื้อ 32,000 เนี่ย3ครั้ง คือเราโอนไปแล้ว 32,000 มันบอกว่าครั้งต่อไปเป็นการรวมยอดซ่อมครั้งที่2และครั้งที่3เป็นยอด 64,000 คือเราตอนนั้นเดือดดาลมากแล้วก็โกรธมากแล้วก็ร้อนรนมาก ใจหนึ่งก็คืออยากได้เงินตัวเองออก ใจหนึ่งก็คืออยากให้มันจบๆ ตอนนั้นก็ประมาณสัก4 โมงกว่ากลับมาถึงบ้านแล้วนั่งรถอะไรกลับมาถึงบ้านแล้ว เราก็เอาทองที่เรามีอยู่ไปจำนำนะคะ ค่ะ เราก็ไปจำนำทอง ได้มา 70,000 ด้วยความที่เรารีบ ร้อนรนอยากจบอยากได้เงินคืนอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็โอนไปเลยโดยที่แบบว่าไม่ได้อ่านอะไรอีกเลยนะคะ คือแบบ มันก็ทักกลับมาว่าเนี่ยทำไมคุณไม่พิมพ์พร้อมมาก่อนเราจะได้ส่งเลขบัญชีใหม่ให้อย่างเงี้ยมันก็บอกว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณโอนมาบัญชีนี้แล้วยอดมันเต็มทางเราจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะนู่นนี่นั่น เราก็พยายามบอกว่าเนี่ยช่วยด้วยนะเช็คด้วยนะว่ายอดเต็มไหมมันผ่านไหม สรุปกลายเป็นว่าใน การโอนครั้งนั้นอ่ะจะต้องบันทึกการโอนว่าแก้ไขงาน ซึ่งเรา ไม่ได้กลับไปอ่าน อันนี้ความผิดเราเลยที่ไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีว่าต้องทำยังไง เราก็พิมพ์บันทึกไปนะ เราพิมพ์ว่าซ่อมงาน แต่เขาบอกว่าให้เราพิมพ์ว่าแก้ไขงาน คือมันผิด แล้วเขาก็บอกว่าจะต้องเสียค่าปรับ5เท่า แต่จะช่วยให้เหลือแค่2เท่า จากยอด 64,000 2ครั้งเป็น 128,000 กว่าบาท ซึ่งตอนนั้นเราหมดทุกอย่างไม่มีเงินไม่มีอะไรเลย ก็กลายเป็นว่าเราถอนเงินเดิมไม่ได้ หายวับไปกับตา ซึ่งก็ทำอะไรไม่ได้ เงินที่เราเสียไปก็คืออยู่ในนั้น ทุกวันนี้มันก็ยังทักมาให้เราปิดงาน ให้เราหาเงินมาปิดยูทอีก 35,000 ซึ่งเราไม่มีแล้ว เราก็เสียเงินตรงนั้นไปเป็นบทเรียน ทุกคนคะ ความผิดครั้งนี้คือเราลนหาที่เอง เราทำผิดเอง หรือเราไม่รู้ว่ามันเป็นมิจฉาชีพหรือ